บางท่านอาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวที่เกาะแรดคำว่าเกาะแรดนี่ท่านสังเกตได้ว่าจะเป็นรอแรดนี่คือแรด สระแอรอเรือต่อเต่าซึ่งมันหมายถึง พันไม้ชนิดหนึ่งซึ่งสมัยก่อนจะมีอยู่มากบนเกาะแรดแห่งนี้บนเขานะครับเกาะแรดแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเป็นหมู่ที่สามของตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผู้คนอยู่อาศัยกันประมาณสามร้อยกว่าคนมีอยู่ด้วยกันประมาณเก้าสิบกว่าครัวเรือนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้คนที่นี่จะเป็นลูกหลานก็คือคนไทยเชื้อสายจีนไหหลำนั่นเองประวัติความเป็นมาผมจะย้อนหลังสั้นๆเมื่อก่อนที่จะมีผู้คนอยู่อาศัยบนเกาะแรดแห่งนี้ย้อนหลังไปประมาณร้อยกว่าปีก่อนเกือบเกือบสองร้อยปีก็ว่าได้ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ต่อเนื่องระหว่างปลายรัชกาลที่สี่จนถึงต้นรัชกาลที่ห้านะครับสมัยนั้นเกาะแรดไม่มีผู้คนอยู่อาศัยมีบุคคลกลุ่มแรกที่มาอยู่อาศัยก็คือชาวมุสลิมซึ่งอยู่สองจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสตามประวัติเขาว่ามีบุคคลมุสลิมกลุ่มนี้ได้เข้ามาอยู่อาศัยก่อนซึ่งเป็นบุคคล กลุ่มเล็กๆแค่นั้นจะไม่มีมีไม่มากนะครับไม่กี่ครัวเรือนประกอบกับว่าในช่วงจังหวะนั้นที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็จะมีภัยสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นจะมีชาวจีนบางส่วนที่อพยพหนีภัยสงครามกันมาชาวจีนไหหลำที่หมู่เกาะไหหลำประเทศจีนก็ได้อพยพลงเรือสำเภากันมาล่องมาตามทะเลอ่าวไทยเนี่ยครับมากันเรื่อยๆและอาจจะไปขึ้นบกที่ ประเทศเพื่อนบ้านของเราบางส่วนก็รอนแรมมาเรื่อยจนถึงประเทศไทยตามประวัติว่ามาขึ้นบกที่ประเทศไทยตั้งรกรากทำมาหากินที่ประเทศไทยก็หลายจังหวัดส่วนหนึ่งก็มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้มาขึ้นที่เกาะแรดแห่งนี้บางคนในยุคนั้นก็อาจจะชอบในบรรยากาศชอบภูมิประเทศทิวทัศน์อะไรต่างๆก็แล้วแต่การทำมาหากินการคมนาคมสะดวกก็เลยกลับไปชวนสมัครพรรคพวกหรือส่งข่าวให้สมัครพรรคพวกญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายจากเมืองจีนอพยพกันมาอยู่จนกระทั่งเกาะแรดเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นเมื่อมาอยู่ปะปนกับชาวมุสลิมที่ผมบอกเมื่อเบื้องต้นด้วยความเป็นอยู่ซึ่งแตกต่างกัน พี่น้องชาวมุสลิมที่มาอยู่ก่อนก็ต้อง อพยพไปอยู่ที่อื่นเหลือแต่ชาวจีนไหหลำแค่นั้นที่อยู่ที่เกาะแรดแห่งนี้จนกระทั่งมีลูกมีหลานต่อเนื่องกันมาประมาณ สามสี่ ช่วงคน ไม่มีที่อื่นหรอกครับที่ว่าผู้คนแทบจะทั้งเกาะเลยที่จะเป็นจีนไหหลำล้วนๆมีที่นี่ที่เดียวครับ ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะมาเที่ยวที่เกาะแรดแห่งนี้ ก็สามารถมาเที่ยวชมวิถีชีวิตผู้คนได้เป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆเกาะหนึ่งอยู่อย่างสงบครับแล้วก็รอบเกาะก็จะเป็น ทางเดินแบบสบายๆเพื่อที่จะเที่ยวชมธรรมชาติรอบๆเกาะ ซึ่งเป็นทะเลรอบเกาะคำว่าเกาะก็มีทะเลล้อม ท่านจะสัมผัสได้ถึงธรรมชาติที่นี่ แล้วก็ชมวิถีชีวิตผู้คนที่นี่นะครับ เราจะมีโฮมสเตย์ที่พักอยู่ประมาณ เก้า แห่ง ท่านสามารถที่จะไป search ค้นหาใน Google หรือในเพจของแต่ละที่ได้นะครับ ที่นี่ก็คือบ้านกลางเลโฮมสเตย์เกาะแรดนะครับ ผมทนายหนุ่ยเป็นผู้ดำเนินการย้ำตรงนี้ท่านอยากจะทานอาหารทะเลสดๆ ที่พักสะอาด น้ำใจของผู้คนที่นี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ทุกท่านที่มาที่นี่จะสัมผัสได้ หนึ่ง สอง สาม อ่านี่นะครับ เมื่อคืนนี้พี่ๆทั้งหมดนี้ก็พาครอบครัวอันแสนน่ารักและอบอุ่นทุกท่าน มาใช้บริการของบ้านกลางเลโฮมสเตย์เกาะแรดแห่งนี้นะครับ ก็ดูสีหน้าทุกท่านก็ไม่มีใครที่ไม่ยิ้มเลยเห็นไหมครับทุกท่านก็ จะยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนผมขออนุญาต ขอสัมภาษณ์สั้นๆกับ พี่ถาวรซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ
ผมในฐานะที่ประธาน คณะกรรมการบริหารชมรมปวตหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งรวมเข้าด้วยคณะแรงต่างมาร่วมตรงนี้ก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกอิ่มเอมเปรมปรี สุขอกสุขใจสดชื่น บรรยากาศที่อยู่อย่างนี้นะครับครับทีนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่น้องหนุ่ยช่วย ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีถึงแม้พวกเราจะสูงอายุไปก็มาเป็นกันเองได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ จากทีมงานของบ้านกลางเลสวัสดีครับ ทุกท่านครับ เชิญชวนนะครับ หากท่านใดที่ ยังไม่เคยมาสัมผัส ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ เชิญท่านลองมาเที่ยวชมดูนะครับ บ้านกลางเลโฮมสเตย์เกาะแรดยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ท่านสามารถที่จะโทรติดต่อและจองที่พักล่วงหน้าได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หมายเลข ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ
นี่โอ้ยเมื่อก่อนเรียนที่นี่สนุก เอกชนเหรอ โรงเรียนรัฐบาล
รัฐบาลแต่ยุบละ
รัฐบาล
เด็กไม่มี
เด็กไม่มียุบไปเรียนฝั่งโน้นหมดละ นี่สมัยก่อนใช้น้ำนี่กัน เนี่ย เนี่ยเก็บน้ำนี่สมัยก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวจะมองเห็นเกาะสมุยด้วย อ่ะเห็นไหมบรรยากาศสวยไหมล่ะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้